วิธีและขั้นตอนการทำฝ้าฉาบเรียบนะ ตรงนี้จะเป็น งานฝ้าชั้นหนึ่ง ช่างก็ขึ้นโครงไปแล้ว เหลือปรับระดับนะครับ ขนาดไซส์โครงซีไลน์ แผ่นฝ้าเท่าไหร่ขอประปาอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ รู้อีกครั้งหนึ่งนะ ในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินสำรวจ หน้างานก่อนนะครับ ก่อนที่จะเป็นฝ้าฉาบเรียบก็จะมีขั้นตอนอ่ะสลับซับซ้อนหลากหลายอ่ะนะ มีทั้งงานระบบ ไฟงานระบบ ประปาสุขาภิบาล ครับ ต้องทำให้เรียบร้อยก่อนอ่ะ ก็ ก่อนที่จะ ขึ้นแผ่น เป็นฝ้าฉาบเรียบนะฮะมีหลายขั้นตอนครับ ชั้นหนึ่งนี้จะเป็นฝ้า อ่ะเรียบๆไม่มีหลุมไม่มีสเต็ปซ่อนไฟ เป็นโถงชั้นหนึ่งครับ ส่วนช่างก็ เพิ่งจะเริ่มทำงานเวลานี้ก็เก้าโมงกว่าๆนะครับก็ เพิ่งจะลงงานนะครับ เป็นทีมงาน somchaiการช่างครับ ดำเนินการอยู่ในเวลานี้ก็จะมีทั้งช่างฝ้าช่างไฟช่างสี ช่างระบบประปาสุขาภิบาลนะครับแล้วก็ ช่าง ปูนนะครับที่ปูกระเบื้องอยู่ ผมจะพาขึ้นไปชมชั้นสองครับ นะว่าช่างเขาทำอะไรยังไง ชั้นสองจะเป็นฝ้า หลุม รถสเต็ปซ่อนไฟเนี่ยมีทั้งหมดสิบกว่าหลุมนะ ช่างก็ขึ้นโครงมาแล้วครับ ส่วนช่างไฟก็กำลังเดิน ท่อเดินเมนอยู่ ยังไม่ได้ร้อยสายดีนะครับ ช่างฝ้าก็เลยยังขึ้นแผ่นไม่ได้นะครับ ส่วนช่างประปา เสร็จไปแล้วครับ เทสระบบรั่วซึม แล้วก็ ไปห้องอื่นส่วนห้องชั้นสามเนี่ยครับที่จะมองเห็นท่อเนี่ยเป็นตำแหน่งห้องน้ำที่ลงมาจากชั้นสาม เทสระบบรั่วซึม ส่วนงานไฟยังไม่แล้วเสร็จดี กำลังดำเนินการอยู่วันนี้ยังไม่เห็นโผล่มาหน้างานผมพอดีผมมาแต่เช้าผมก็เลยถือโอกาส บันทึกภาพวิดีโอไว้นะครับ ที่มองเห็นนี่ก็จะเป็น โถงที่ผมยืนอยู่ถ่ายทำอยู่นะครับมีหลุมรถสเต็ปทั้งหมด แปดหลุมครับชั้นนี้ ส่วนในห้องนอนชั้นนี้มีทั้งหมด สี่ห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องนอนจะเป็นฝ้าเรียบๆครับ โครงซีไลน์ที่ใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ความหนายี่สิบสี่แล้วก็ ลวดขอปอปา ลวดใช้สี่มิลนะครับ พุกที่ใช้เบอร์แปดครับ ที่มองเห็นนะครับห้อยลวดอยู่ ก็จะมีขอปอปาชุดสปริงปรับระดับนะครับ ความถี่ ของโครงซีไลน์สี่สิบเซน คูณสี่สิบเซนนะครับกว้างคูณยาวนะสเปคก็จะถี่กว่าสเปคทั่วไปนิดหนึ่งเนื่องจากว่า มัน ทางเจ้าของอาคารเนี่ยก็อยาก เพิ่มเสริมความถี่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับทีมงานเราจัดจัดได้นะครับ อันนี้จะเป็นรถสเต็ปลงมา ประมาณยี่สิบเซนครับ เป็นหลุม รถสเต็ปแล้วก็จะมีหลุมซ่อนไฟนะ อัน ที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ก็เป็นชั้นสองส่วน แต่ละห้องก็สี่เมตร สิบเซน ลึก สิบหกเมตรนะครับไม่รวมระเบียงหน้าหลัง ครับ เป็นบันได ที่ยังไม่ได้มีพื้น ต้องทำงานฝ้าเสร็จก่อนครับงานกระเบื้องถึงจะเข้าได้นะ ผมจะพาไปชมอีกห้องหนึ่งนะ ที่ช่างกำลัง ขึ้นแผ่นอยู่แล้วก็ไล่ฉาบไล่ขัดอยู่ แผ่นยิปซัมที่ใช้นะเก้ามิล ขอบลาด ครับ ถ้าเป็นห้องน้ำก็จะใช้ ตัวกันชื้น เนี่ยฮะแผ่นแผ่นยิปซัม ครับ ของ นะครับไม่ขอเอ่ยชื่อครับ หาว่าผมมีเอี่ยวกับ ร้านวัสดุนะ ครับ อันนี้ก็ดูเองครับเป็นแผ่นฝ้าที่ใช้ขึ้นโครงเอ่อเป็นห้องภายในอยู่นะครับยิปซัมเก้ามิล ขอบลาด ส่วนโครงซีไลน์ก็นี่แหละครับ เบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ลวด ลวดอ่า มีสี่มิลนะครับ บางทีก็ ขาดฉุกเฉินครับก็สั่งเข้ามา ร้านวัสดุไม่มีก็ใช้สามมิลไปนะบางบางห้องครับ ก็จะมีฉาก ฉากก็ใช้ตัวสเปค standard มาตรฐานนะที่ เขาใช้กันทั่วไปนะครับ นะครับช่างกำลัง ย้ายนั่งร้าน อยู่ มีหลายหลายคนครับแต่ว่าติดอยู่ที่งานฉาบงานขึ้นแผ่น งาน ไล่ขัดนะครับนี่มาผมจะมาอีกหลังหนึ่ง หลังนี้สอง คูหาครับ หลังนี้สองคูหา ก็ขึ้นไฟหลังนี้ร้อยสายไปเรียบร้อยครับ ร้อยสายเรียบร้อยนะ พร้อมที่จะขึ้นแผ่นรอ ผมเดินตรวจ ความเรียบร้อยก่อน นะ ก่อนที่จะอนุมัติให้ขึ้นแผ่น ก็จะมีการตรวจดูว่าความเรียบร้อยมีขาดตกบกพร่องไหม งานสเปคจุดออกมาตามแบบหรือเปล่าอะไรยังไงต้องตรวจความเรียบร้อยก่อนครับ เช่นกันครับชั้นหนึ่งก็จะเป็น ห้องโถงนะฝ้าเรียบๆจะมีรถสเต็ปเฉพาะช่วง ท่อ ห้องน้ำลงมาจากชั้นสองนี่แหละครับ เนี่ยครับจะลดสเต็ปลงมาเป็นกล่องกล่องหลอกไปเลยนะฮะ ลดลงมาก็ประมาณสักสิบถึงสิบห้าเซน